ใส่จะฟื้นฟูเลือด ยิ่งเขาใช้ skill เรื่อยๆ มันก็จะเด้งเลือดได้เรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้าเจอตัวนี้ออกตัดเลือดมาก็คุ้มครับ และต่อมาคือสาย carry ส่วนสาย carry ก็จะไม่มีตัวไหนที่เด้งเลือดเป็นพิเศษนะครับ ส่วนใหญ่ดูดเลือดก็จะมาจากไอเทมเท่านั้น ไม่ทารอนก็ธนูดูดเลือดใหญ่ เอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องออกตัดเลือดมากันสาย carry ก็ได้ครับ นอกจากว่าเราอยากจะตัดเลือดจากไอเทมดูดเลือดนั่นเอง และสายสุดท้ายครับสาย support ตัวที่ 1 เฮเลน แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงฮีโร่ support ที่ heal เลือดได้ก็ต้องเป็นเฮเลนอยู่แล้ว เพราะมีทั้ง skill 1 และ ulti ที่สามารถ heal ให้เพื่อนได้ เจอเกมไหนยังไงก็ต้องออกตัดเลือดครับ ถ้าไม่ออกตัดเลือด นอกจากจะ fight ยากแล้วล้วง carry ไม่ตาย จะโดนเพื่อนร่วมทีมด่าด้วยครับ 2. เซฟิล่ารองจากเฮเลนก็คือเซฟิล่าครับ คล้ายๆเฮเลนเลย เพราะว่า skill 1 กับ ulti มันสามารถ heal ให้เพื่อนได้ แต่ไม่ได้แรงเท่าเฮเลน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าเราเจอเราก็ควรออกตัดเลือด ถ้าหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ใครที่อยากเสริมหรือ